กำไรภาคอุตสาหกรรมจีนวูบ 9.1% ต่ำสุดในรอบ 7 เดือน หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนยังไม่ทันเกมกันแน่นะ แม้ GDP ของจีนจะยังเติบโตตามเป้า แต่ตัวเลขล่าสุดจากกำไรภาคอุตสาหกรรม กลับสะท้อนอีกภาพหนึ่งของภาคการผลิตที่กำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ข่าวนี้อาจจะไม่มีระเบิดหรือความตึงเครียดชายแดน แต่กำไรที่วูบ 9.1% ในภาคอุตสาหกรรมของจีน สะท้อนทั้งตลาดหุ้น นักลงทุนทั่วโลก และคนที่จับตาอนาคตของเศรษฐกิจเอเชีย กำไรหายไป 9.1% ภายในแค่เดือนเดียว ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนระบุว่า กำไรของภาคอุตสาหกรรมจีนในเดือนพฤษภาคม 2025 ลดลงถึง 9.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน นับเป็นการลดลงที่มากที่สุดในรอบ 7 เดือน นับตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อดูภาพรวม 5 เดือนแรกของปี มกราคมถึงพฤษภาคม กำไรสะสมของบริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ลดลง 1.1% เทียบกับปีก่อน แปลว่าอะไรล่ะ แปลว่ากำไรภาคอุตสาหกรรม ไม่ใช่แค่เรื่องของโรงงาน แต่มันคือดัชนีที่สะท้อนถึงสุขภาพทางการเงินของทั้งระบบ เพราะภาคอุตสาหกรรมจีนไม่ได้มีแค่โรงงานผลิตสินค้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเหมืองแร่ พลังงาน สาธารณูปโภค รวมถึงบริษัทที่เกี่ยวข้องกับห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก การที่ตัวเลขกำไรลดลงขนาดนี้ สะท้อนว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จีนใช้อยู่อาจยังไม่ตรงจุดหรือไม่เร็วพอ ค้าปลีกดี แต่โรงงานยังเหนื่อย แม้ตัวเลขยอดค้าปลีกของจีนในเดือนพฤษภาคมจะเติบโตถึง 6.4% ซึ่งเป็นอัตราเติบโตเร็วที่สุดในรอบ 5 ปี จากผลของเงินอุดหนุนภาครัฐที่กระตุ้นให้คนกลับมาใช้จ่าย แต่ในขณะเดียวกันผลผลิตอุตสาหกรรมยังโตไม่ทันความคาดหวัง การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรยังซบเซา ภาคอสังหาริมทรัพย์ยังมีปัญหาหนี้และการสร้างใหม่ที่หยุดชะงัก นั่นทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจกลายเป็นภาพที่ไม่สมดุล ฟากผู้บริโภคเริ่มฟื้น แต่ฟากผู้ผลิตยังทรุด จีนจะออกมาตรการใหม่หรือไม่นะ แม้จะมีแรงกดดันให้รัฐบาลจีนอัดฉีดเพิ่ม แต่ GDP จีนในช่วงครึ่งปีแรกกลับโตเกินเป้า โดยนักวิเคราะห์จากมอร์แกนสแตนลีย์คาดว่า GDP จีนครึ่งปีแรกอาจอยู่ที่ 5.2% ขณะที่เป้าของรัฐบาลคือ 5% และนั่นอาจทำให้รัฐบาลชะลอการออกมาตรการกระตุ้นรอบใหม่ จนกว่าจะมีสัญญาณว่าความเสี่ยงทางเศรษฐกิจแรงพอที่จะต้องลงมืออีกครั้ง ทั้งหมดนี้อาจถูกหยิบยกไปพิจารณาในการประชุมครั้งใหญ่ของผู้นำพรรคเพื่อวางแนวทางสำคัญของประเทศ ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ การประชุมนี้เป็นเวทีวางแผนทิศทางเศรษฐกิจการเมืองของจีนในช่วงครึ่งปีหลัง และทั่วโลกจับตามองว่าผู้นำจีนจะเร่ง หรือจะพักเครื่องยนต์กระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่กันแน่ สิ่งที่เราต้องจับตาหนึ่งเลยนะคะ ผลกำไรภาคอุตสาหกรรมในเดือนต่อไป ถ้ายังลดลงต่อเนื่องอาจกดดันให้รัฐบาลต้องลงมือเร่งด่วน 2. ภาคอสังหาของจีนยังเป็นตัวฉุดเศรษฐกิจสำคัญ ถ้าไม่ฟื้นอาจลากภาคอุตสาหกรรมอื่นๆลงไปด้วย 3. แนวโน้มประชุมผู้นำพรรคจะมีคำไหนหลุดออกมาบ้างที่บอกว่าจีนกำลังเปลี่ยนแผนหรือไม่ ก็ยังคงต้องจับตาดูต่อไป สรุปนะคะ เศรษฐกิจจีนเหมือนรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงหลายแห่ง ตอนนี้เครื่องยนต์ฝั่งผู้บริโภคเริ่มติดแล้ว แต่ฝั่งผู้ผลิตยังสำลักน้ำมันอยู่ แล้วเราทุกคนต้องจับตาว่าคนขับจะเติมเชื้อเพลิงอะไรเพิ่มหรือเปล่า ในการประชุมสำคัญกลางปีที่กำลังจะมาถึง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ